เรื่องเล่าชาวตำบลด่านใน ตอนที่ 179 ชื่อเรื่อง ต้มอึ่งต้มแซ่บแปลงกาย บรรยากาศหลังฝนตกโปรยปรายในตำบลด่านใน อำเภอด่านขุนทด แผ่นดินที่แห้งผากกลับชุ่มฉ่ำขึ้นมาทันตา กลิ่นดินเปียกโชยมาตามสายลม พร้อมเสียงร้องระงมของอึ่งอ่างที่พากันออกมารับฝนเป็นสัญญาณแห่งความอุดมสมบูรณ์ ค่ำวันนั้น ชาวบ้านพากันถือไฟฉายกับตะกร้าคนละใบ ออกตระเวนตามคันนาเพื่อล่าอึ่งอ่าง สัตว์เศรษฐกิจตามฤดูกาล พ่อของฉันก็ไม่พลาดเช่นกัน ได้อึ่งตัวอ้วนพีกลับมาเต็มตะกร้า ดวงตาเปล่งประกายยามหิ้วกลับถึงบ้าน ฉันวิ่งออกมารับอย่างตื่นเต้น กลิ่นฝนกับกลิ่นอึ่งอ่างสดๆมันชวนให้คิดถึงเมนูโปรดของครอบครัว นั่นคือ ต้มอึ่งแซ่บที่ใส่ข่าตะไคร้ใบมะกรูดลงไปจนกลิ่นหอมฟุ้ง ขณะที่เราสองพ่อลูกกำลังจัดแจงในครัว เสียงรถคันหนึ่งก็แล่นเข้ามาหน้าบ้าน ลุงสม เพื่อนรักของพ่อจากด่านขุนทดมาถึงพร้อมกับรอยยิ้มกว้าง พอดีเลยลุงสม กำลังจะต้มของเด็ดให้ชิม พ่อว่า แต่พอลุงสมได้เห็นอึ่งอ่างที่เตรียมไว้ในอ่างน้ำ ดวงตาก็เบิกโพลง ตัวอย่างนี้เหรอจะเอามากิน เขาทำหน้าเหยเก ฉันเห็นดังนั้นก็ยิ้มเจ้าเล่ห์ เกิดไอเดียสนุกขึ้นมาในหัว งั้นผมขอทำเมนูพิเศษให้ลุงเองครับ รับรองว่าอร่อยจนต้องเบิ้ล ต้มอึ่งสูตรใหม่จึงถือกำเนิดขึ้นในเย็นวันนั้น ฉันเลือกตัวอึ่งที่สดที่สุด ลอกหนังล้างจนสะอาด แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆคล้ายเนื้อวัว ใส่เครื่องสมุนไพรครบครัน เพิ่มพริกแห้งคั่ว กระเทียมเจียว และน้ำมะนาวสดๆปรุงจนกลิ่นคาวหายไปหมดสิ้น เหลือเพียงกลิ่นหอมของต้มแซ่บร้อนชา ลองดูครับลุง ต้มเนื้อสูตรบ้านด่านใน ฉันยื่นชามให้พร้อมรอยยิ้ม ลุงสมซดคำแรกเข้าไป แล้วเงียบไปพักใหญ่ ก่อนจะเปรยว่า เออ อร่อยจริงว่ะ เนื้อนุ่ม หอมเครื่องเทศดีจัง เขาซดจนเกลี้ยงชาม แล้วยังขอเบิ้ลอีกด้วยความติดใจ ฉันเลยตัดสินใจเฉลยความจริง ลุง ต้มเนื้อที่ลุงกินน่ะ จริงๆ คือ ต้มอึ่ง ลุงสมชะงัก ช้อนค้างอยู่กลางอากาศ ก่อนจะหัวเราะลั่น เฮ้ย ไอเด็กนี่ เล่นซะลุงกินอึ่งเข้าไปสองถ้วย อร่อยไหมล่ะลุง ฉันแกล้งถาม โคตรอร่อยเลย เอ็งเก่งนะ เขายกนิ้วให้พร้อมหัวเราะร่วน พ่อหัวเราะตาม พร้อมกับลูบหัวฉันเบาๆดวงตาเต็มไปด้วยความภาคภูมิใจ มันไม่ใช่แค่เมนูอาหารธรรมดา แต่เป็นรสชาติของความคิดสร้างสรรค์ ความผูกพัน และความสุขแบบบ้านๆที่ไม่มีในเมืองใหญ่ ก่อนกลับ ลุงสมหันมาพูดกับพ่อว่า คราวหน้าฉันจะมาขอเรียนทำต้มเนื้อบ้านด่านใน ด้วยตัวเองเลยนะ พ่อหัวเราะรับคำ พร้อมตบบ่าลุงเบาๆ ยินดีเสมอเพื่อนเอ๋ย ลุงสมขับรถลับสายตาไปทางถนนลูกรัง ฉันกับพ่อยืนมองตามเงียบๆท่ามกลางเสียงอึ่งอ่าง ที่ยังคงร้องระงมอยู่เต็มท้องนา เสมือนบอกเราว่า ฤดูฝนแห่งมิตรภาพ และความอุดมสมบูรณ์ได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง จากเรื่อง ต้มอึ่งต้มแซ่บแปลงกาย สามารถถอดเป็น 5 ข้อคิดที่น่าสนใจได้ ดังนี้ 1. ความคิดสร้างสรรค์ และพลิกแพลงแก้ปัญหา การที่เด็กน้อยคิดค้นเมนู ต้มเนื้อ จากอึ่งอ่าง แสดงให้เห็นถึงความคิดสร้างสรรค์ในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้า เมื่อลุงสมแสดงท่าทีไม่ชอบกินอึ่งอ่าง เด็กน้อยก็สามารถพลิกแพลงวัตถุดิบที่มีอยู่ให้กลายเป็นเมนูใหม่ที่น่าสนใจและอร่อยได้ 2. การเปิดใจและลองสิ่งใหม่ ลุงสมที่ตอนแรกแสดงท่าทีรังเกียจการกินอึ่งอ่าง แต่เมื่อได้ลองชิม ต้มเนื้อที่ปรุงจากอึ่งอ่างแล้ว กลับติดใจและขอเรียนรู้สูตร แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเปิดใจลองสิ่งใหม่ๆ โดยไม่ตัดสินจากรูปลักษณ์ภายนอก 3. ความสุขและความผูกพันในครอบครัวและมิตรภาพ บรรยากาศการออกล่าอึ่งอ่างของพ่อกับลูก การต้อนรับเพื่อนสนิทของพ่อที่มาเยี่ยมเยียน และการร่วมกันทำอาหาร เป็นภาพที่สะท้อนถึงความสุขและความผูกพันอันอบอุ่น ในครอบครัวและมิตรภาพที่แน่นแฟ้น 4. คุณค่าของสิ่งธรรมดา และความอุดมสมบูรณ์ในท้องถิ่น เรื่องราวเริ่มต้นจากบรรยากาศหลังฝนตกที่นำมาซึ่งความอุดมสมบูรณ์ และอึ่งอ่างที่เป็นสัตว์เศรษฐกิจตามฤดูกาล สะท้อนให้เห็นถึงคุณค่าของทรัพยากรธรรมชาติในท้องถิ่น และความเรียบง่ายของวิถีชีวิตแบบบ้านๆที่มีความสุขได้จากสิ่งรอบตัว 5. การสื่อสารอย่างมีไหวพริบ การที่เด็กน้อยไม่ได้บอกลุงสมทันทีว่า ต้มเนื้อที่กินคืออึ่งอ่าง เป็นการสื่อสารอย่างมีไหวพริบ ทำให้ลุงสมได้เปิดใจลองชิมโดยปราศจากอคติ และเมื่อเฉลยความจริงก็กลายเป็นเรื่องขบขันที่สร้างความสุขให้กับทุกคน ที่มา หนุ่มกบ KOOK เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่2 ติดตามฟัง เรื่องเล่าชาวตำบลด่านในภาคที่2ได้ที่นี่ทุกวัน จนกว่าจะเลิกเขียนจ้า